บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาขออภัยโทษในสิ่งที่เกินความสามารถ อ่านดุอาบทนี้ว่า ซามิอ์นา วะอะฏออนา กุฟรอนะกะ ร็อบบะนา วะอิลัยกัลมาซีร ความหมาย พวกเราได้ยินแล้ว และพวกเราพร้อมปฏิบัติตามแล้ว ขออภัยโทษจากพระองค์ โอ้ผู้อภิบาลของพวกเรา และพวกเราจะกลับไปยังพระองค์เท่านั้น ดุอาบทนี้จากซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่ 285 เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ควรอ่านดุอาบทนี้บ่อยๆว่า ซามิอ์นา วะอะฏออนา กุฟรอนะกะ ร็อบบะนา วะอิลัยกัลมาซีร